แห่ส่งกำลังใจให้น้องดีมี่ น้องดีออน ลูกลิเดียแมทธิว ป่วยติดโรค RSV โพสต์สิ่งที่ไม่อยากให้เกิดก็เกิด ชาวเน็ตแห่ส่งกำลังใจให้น้องเดมี่และน้องดีออน ลูกของลิเดีย หลังจากที่แม่ลิเดียได้เผยภาพเจ้าตาแป๋วนั่งพ่นยาอยู่ที่โรงพยาบาลเพราะป่วยหนัก โดยลิเดียได้ออกมาโพสต์คลิปของน้องเดมี่ที่กำลังนั่งบนตักคุณยาย และพ่นยาเนื่องจากเกิดอาการป่วย ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งระบุข้อความว่า ยอดเยี่ยมไปเลยจ้ะ เจ้าแสบหมดฤทธิ์สงสารสุดขีด แต่ต้องฝากคุณยายดูก่อน เพราะแม่ติดภารกิจ Impact Arena เสาร์อาทิตย์นี้ คอนเสิร์ตแกรมมี่ RS 2K ว่าแต่ได้รับเชื้อจากเดมี่มาแล้วยัง จะรอดไหมเนี่ย อาชีพใช้เสียง ป่วยเป็นพัง แม่จะรอดไหม ล่าสุดลิเดียก็ได้โพสต์คลิปของน้องดีออนพ่นยาอีกคน และเขียนแคปชั่นว่า และแล้วสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดก็เกิดดีออนติด RSV ตอนตี 3พุ่งไปโรงพยาบาลเพราะดีออนหายใจไม่ออก มนุษย์แม่ไม่ได้นอน พุ่งต่อ Impact Arena ถึงตี 2 run through คืนนี้ท่ามกลางคอมเมนต์ และให้กำลังใจน้องเดมี่และน้องดีออน จากเพื่อนในวงการและเหล่าแฟนคลับเป็นจำนวนมาก แอดมินขอให้น้องดีออนและน้องเดมี่หายป่วยไวๆนะคะฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
มาก เก่งมาก หายใจลึกๆหายใจลึกๆชูสองนิ้ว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 ให้ยายหน่อยโอ้โห เก่งไหมนี่ชูสองนิ้วเลย เห็นไหมคะ เก่งมาก หายใจลึก มาซื้อขี้มูกอ่ะ ควันนี้มันจะไปช่วยให้ไม่ไอ
อะไรเปียกอะไรเปียกอะไรเปียก อันนี้เปียกเหรออ๋อเดี๋ยวเช็ดให้เดี๋ยวเช็ดให้
เกือบแล้วเกือบจะเสร็จแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
เดี๋ยวไม่เสร็จนะ
นี่ ถ้าหนูอยากไอนะ ก็เสร็จเลย แต่ถ้าไม่อยากไอก็รอจนกว่าควันจะหมด เดี๋ยวก็หมดแล้ว โอเคแล้วค่ะเอาโอเคอีกทีค่ะ โอเคแล้วค่ะ เก่งมาก หมดแล้วลูก
Do you see me? I'm next to you. Peekaboo. I see you. Do you see me?
ไม่เป็นไร